มาดูต่ออีกข้อหนึ่งนะ ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ a เป็น square root 2บวก square root 2บวก square root 2ไปเรื่อยๆจุด 3 จุดตรงนี้แปลว่าบวกไปไม่มีที่สิ้นสุด a กับ b คล้ายกันเพียงแต่ว่า a เป็นเลข 2 b เป็นเลข 6 แสดงว่า2ข้อไอ้2ตัวเนี้ย pattern เดียวกัน คำว่า pattern เดียวกันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเราทราบ pattern มันว่าเจอรูปแบบนี้ปุ๊บให้ทำยังไงนะเราสามารถแทนค่าได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะพิสูจน์ให้ดูว่า pattern อย่างเงี้ยมีเทคนิคการคิดในการหาค่าได้อย่างไรอ่ะโอเคนะเราจะสมมุติเนี่ยตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็น6นะครูไม่ให้ครูให้มันเป็น x นะเราให้มันเป็น x หรือเป็น a ดีกว่าเป็น a ดีกว่านะเพราะฉะนั้นครูจะกำหนดให้ รากที่2ของ a บวกด้วย square root a บวกสังเกตนะ ไม่รู้เลขอะไรเป็นเลขอะไรก็ได้นะเรากำหนดให้ตรงนี้มีค่าเป็น x แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเราทำออกมาแล้ว x เป็นตัวเลขอะไรนั่นแหละ คือคำตอบโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บสังเกตดูตรงนี้เป็นเลขรากเนี่ยคลุมนะเป็นรากที่2คลุมถ้าต้องการให้รากหายทำไงยกกำลังสองทั้งสองข้าง ยกกำลัง สอง ทั้งสองข้างนี่เป็นเทคนิคเลยนะทั้งสองข้างสังเกตอะไรก็ตามยกกำลังสองรากที่2ยกกำลังสองรากหายเหลือแต่ตัวที่อยู่ข้างในรากเพราะฉะนั้นเมื่อเอาตัวนี้ไปยกกำลังสองรากตัวนี้จะหายเหลือแต่ตัวข้างในเหลือแต่ตัวข้างในเพราะฉะนั้นตัวข้างในเหลืออะไรตัวข้างในก็เหลือ a แล้วค่อยไปบวก square root ตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบเดิมก็คือมันบวกไปจนถึง infinity term นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรนะอันนี้เรายกกำลังสองมันตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสอง เข้าใจป่ะ แล้วสังเกตดูถ้าเป็น pattern เนี่ยให้สังเกตก้อนก้อนนี้ <laughs> นี่ก้อนก้อนนี้คืออะไรก้อนก้อนนี้ก็คือตัวนี้นั่นเอง มันคืออะไรนั่นเองมันคือ x ก้อนก้อนนี้คือ x แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็สามารถแทนตัวนี้ด้วย x เลยก็จะได้อะไรเราก็จะได้เป็น a บวก x เท่ากับ x กำลังสองนี่ เอาไปแก้สมการนะเอาไปแก้สมการเดี๋ยวครูจะแก้สมการตรงนี้นะ วิธีการแก้สมการอันนี้เป็นสมการกำลังสองดังนั้นเราจะจัดให้อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก4เท่ากับ0ก็จะได้ว่า x กำลังสองครูจะย้ายตัวนี้ไปให้หมดเลยนะแต่ครูจะเขียนฝั่งนี้เพราะฉะนั้นบวก x ย้ายไปเป็นลบ x บวก a ย้ายไปเป็นลบ a แล้วจับเท่ากับ0เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์ไม่ใช่สูตร การหาการแก้สมการกำลังสองโดยการใช้สูตรโทษทีนะสูตรว่าไงเดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้นะ ถ้า Ax กำลัง2บวก bx บวกด้วย c เท่ากับ 0 จะได้ว่า x จะมีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a อย่างนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นสูตรที่ต้องจำให้ได้สำคัญมาก a คืออะไร a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลัง2 b คือตัวที่อยู่หน้า x กำลัง1 c คือตัวที่ไม่ติดตัวแปร x แต่ฝั่งตรงข้ามต้องเป็นศูนย์นะ ถ้ามันไม่เป็นศูนย์ย้ายมาให้เป็นศูนย์ก่อน โอเคนะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ จากข้อนี้เราจะได้อะไรนะ จากตรงนี้เราจะได้ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับ 1 a คือ a ในนี้นะไม่ใช่ a ตัวนี้นะ แล้วก็ b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เป็นลบ1แล้วก็ c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบ a a ตัวนี้กับ a ตัวนี้คนละตัวกันนะช่างหัวมันนะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้อะไร เราก็จะได้ x มีค่าเป็นลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4a c ส่วนด้วย 2a เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บทำไงต่ออีกนิดนึงนิดนึงตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรนะ x ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 บวกลบ square root 1บวกบวกเอ้ยลบจะลบเป็นบวกบวก ca ส่วนด้วย 2 ให้สังเกตดูนะ a ตัวเนี้ยมันก็คือตัวเลขตรงนี้นั่นเองเนี่ยตัวเลขตรงนี้นั่นเอง แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าข้อนี้นะ ถ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็น a เป็น 2 เราก็แทนค่า a ตัวนี้เป็น 2 เราก็จะได้ค่าคำตอบของสมการเฮ้ยคำตอบของค่านี้ละนะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะยกมาเลยนะ ยกมาเลย a จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะสังเกตนะครูจะเอาสูตรนี้ไปใช้แล้วนะ เอาสูตรนี้ไปใช้แทนค่า a ด้วยอะไร แทนค่า a ด้วยเลข 2 นะ แทน a เท่ากับ2นะแทน a ตัวเนี้ยเท่ากับ 2 ดังนั้นก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นก็จะได้ a มีค่าเท่ากับอะไร 1 บวกลบ square root square root อะไร 1 บวก 4 คูณ 2 ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ a จะได้เป็นอะไร 1 บวกลบ square root 1 บวก 4 คูณ 2 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 ส่วนด้วย 2 square root 9 ก็คือ 3 1 บวกลบ 3 ส่วน 2 คำตอบสังเกตดูคำตอบมี 2 คำตอบคือ1ลบ3ส่วน 2 กับ 1 บวก 3 ส่วน 2 ซึ่งออกมาได้เป็นอะไร ได้เป็นลบ 1 กับ 2 แต่ค่านี้สังเกตดูนะ ค่านี้ เป็นลบไม่ได้นะสังเกตดูมันเป็นอย่างเงี้ยค่าออกมาเป็นบวกเสมอดังนั้นแปลว่าค่าที่มันเป็นลบมันใช้ไม่ได้ เราได้ละ a เท่ากับ2ทันไหมมันไม่ได้บังเอิญตรงนี้กับตรงนี้นะเลข2ตัวนี้กับตัวนี้ มันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะอย่าไปคิดว่ามันตัวเดียวกันนะพอดีมันไปแทนค่าสมการนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้โอเคไหม ที่ไม่พอขอ b อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขอ b ไว้ตรงนี้ขอ b ไว้ตรงนี้ จะหา b เราจะแทน ค่า a เท่ากับเท่าไหร่หา b นี่แทนค่า a เป็นเลขตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลขอะไรเลข6แทนค่า a เป็น6แล้วเราก็แทนค่าเราก็จะได้ b มีค่าเท่ากับอะไร1สังเกตนะค่าลบเราไม่ใช้แล้วล่ะนะค่าลบเราไม่ใช้ละเราใช้บวกอย่างเดียวบวก square root 1บวกอะไรเอ่ย4คูณด้วย6คิดในใจแล้วนะส่วนด้วย2 4 6 24บวก1เป็น25 square root 25คือ5 5บวก1เป็น6 6หาร2ก็ได้3ออกอย่างนี้เลยนะออกมาอย่างนี้เลยตัวนี้ b ได้3 a ได้2ถามอะไรถาม a บวก b เพราะฉะนั้น a บวก b เท่ากับเท่าไหร่ a บวก b เท่ากับ2บวก3เท่ากับ5นี่คือคำตอบของข้อนี้ นะ จะสังเกตว่าเวลาเราจะหาค่านี้ไม่รู้จะไปทำยังไงเลยนะถ้าเราใช้เทคนิคก็คือเทคนิคแบบนี้ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้ หรือว่า จำสูตรนี้เลยก็ได้ถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้นะต้องมีเครื่องหมายบวกด้วยนะถึงจะใช้ได้นะถ้าเป็นเครื่องหมายลบใช้ไม่ได้นะโอเคไหมถ้าเป็นบวกเลยแล้วตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเดียวกันปุ๊บใช้สูตรนี้ได้เลยเป็นสูตรสำเร็จไปฝึกนะไปฝึกใช้อะไรฝึกเขียนสูตรให้ได้นะว่ามีเทคนิคการคิดยังไง ได้ออกมาปุ๊บแล้วจำสูตรเอาไปใช้ โอเคไหมนะเดี๋ยวข้อหน้าเจอกันอีกจะเป็นรูปแบบแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน